สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ พี่น้องเบื้องบ้านคอยคอยมาฮอดสวนแล้ว มืดตึ๊บเลยนะคะทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านบ้านเจ้าเป็นยังไง ดูบ้านสวนแม่ใหญ่ใหม่ค่ะทุกท่าน มืดฟ้ามัวดินค่ะ พี่น้องเอ้ยเบิ่งฝน ฝนมืดมาแล้วนะคะ อันวันนี้ไปช่วยรพสตนะคะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะ ที่ห้วยโป่ง มาก็เลยมาแวะบ้านน้อยค่ะ ยังไม่ถึงบ้านค่ะทุกคน มาแวะบ้านน้อยทำความสะอาดไว้ก่อน พรุ่งนี้จะรับแขกนะคะ อสมสิมาเที่ยวหาค่ะพี่น้อง ฝนย้อยๆแล้ว ฝนตกแล้วก็เลย เดี๋ยวจะไปเปิดไฟด้านล่างนี้ไว้ก่อนค่ะ จะไปเปิดไฟไว้แล้วก็จะ โอ้ยลงเม็ดแล้ว ลงเม็ดแล้วนะคะ เปิดไฟบ้านล่างตรงโรงรถนี้ไว้ก่อน แล้วเราก็จะขึ้นไปกวาดบ้านถูบ้านที่บ้านน้อยค่ะ มื้ออื่นสิมีแขกมาหา พรุ่งนี้จะมีแขกมาค่ะ ตะวันกำลังจะตกดินค่ะ ตะวันกำลังจะตกดินนะคะ แสงตะวันกำลังจะตกดิน วิวเพิ่นงามเด้พี่น้อง วิวอันอยู่สวนเนาะ ฝนปอกแป๊กปอกแป๊กมาแล้ว เข้าห่มเข้าห่ม หลบฝนกันค่ะ หลบฝนกันค่ะ มืดตึ๊บค่ะพี่น้อง มืดตึ๊บเลยนะคะ เดี๋ยวเรากวาดบ้านถูบ้าน โอ้ย หัวปีพี่น้อง ยาวแล้ว โอ้โอ้ลงเม็ดแห้งเติบแล้ว เก็บบ้านกวาดบ้านถูบ้านก่อนจ้า เตรียมรับแขก เตรียมรับแขกพรุ่งนี้ อสมตำบลวังท่าดีค่ะ ที่แม่ใหญ่ใหม่เคย เคยอยู่กินกับน้ำกันเนาะ แฟนมาทำไฟค่ะ นี่ค่ะมาย้ายไฟ ยังไม่ได้เก็บ เดี๋ยวเราต้องเก็บก่อนค่ะ ตกแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องปองป่ายฝนตกแล้วจ้ะ วิวสวยๆค่ะ ฝนตกแล้ว ฝนตกค่ะ ฝนตก อากาศเย็นสบายนะคะ ซื้อปุ๋ยมาว่าจะใส่ต้นไม้ไม่ทันเลยตกก่อนนะคะ ฝนตกก่อน เดี๋ยวถูในห้องก่อนค่ะ ถูในห้องก่อน กวาดซ้ำนี่ ขี้มูกย่อยแล้ว เอา ขออนุญาตค่ะ กวาดเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราสิมาถูกันได้บ่นี่ เราจะมาถูกันนะคะ ข้างในห้อง บ่มีหยังค่ะ บ่ทันได้ มาเข้ามานอนเทื่อ นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีแต่เครื่องครัวนะคะ ด้านหลังก็จะมีเขาเรียกว่าหน้าต่างน้อยนะคะ นี่ค่ะ เอาไว้ชมวิวพันล้านของเรานะคะ ชมวิวกลางหน้า ข้างนอกนะคะ วิวสวยๆ ชมป่ากล้วยนะคะ หลังบ้านแม่ใหญ่ใหม่ โอ้ ข้างบน ฝรั่งค่ะ นั่นแหมพี่น้อง หน่วยบักใหญ่ ถุงห่อแล้วปิวออก บ่อยู่กับถุงแล้ว นั่งดูแปลงผักฟินๆค่ะ แปลงผัก แม่ใหญ่ใหม่ปลูกข้างล่างบ่งามจักหน่อยพี่น้อง อันคุณสามีมาปลูกมือเพิ่นเย็นเนาะ นี่ มือเพิ่นเย็นได้ได้กินกับแจ่วแล้วเด้พี่น้อง ได้กินกับแจ่วแล้ว เบิ่งบักเขือเพิ่นเนี่ยพะเวอะพะวะ งามงาม สุดยอดเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน โชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ วันนี้อากาศดีชุ่มฉ่ำ เดี๋ยวแม่ใหญ่ใหม่จะขออนุญาตนะคะ ถูบ้านก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ